ฝาครอบปลายเกียร์สี่ใน d-max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าเดิมๆของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นอลูมิเนียม แต่ทีนี้ปัญหาของอลูมิเนียมคือเวลามันใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยด้วยอายุการใช้งานของของเขาเนาะคือลูกปืนคลัตช์จะอยู่ตรงนี้เนาะมันก็จะสไลด์เข้าสไลด์ออก มันก็เป็นการทำงานตามธรรมชาติของเขาแหละ พอสไลด์เข้าสไลด์ออกบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เกิดการสึกสึกก็อาจจะทำให้ลูกปืนคลัตช์นะครับบางทีอาจจะมีการแบบติดๆขัดๆนะครับทำให้เหยียบคลัตช์ยาก ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา อ่าทีนี้ อ่าบางคนก็อยากจะบอกให้พี่นอกจากอลูมิเนียมแล้วมันจะมีตัวไหนที่ทนกว่านี้ไหมนะครับ มันก็เลยจะมีอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับฝาครอบปลายเกียร์สี่ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็ ทำเป็นเหล็กขึ้นมาเลยเพื่อจะยืดอายุการใช้งานให้มันยาวนานฝ่าของเดิม นะครับ ก็อย่างนี้มีเนียมอันนี้เหล็ก นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้เรามาทำให้เพื่อนๆดูว่าเผื่อใครอยากจะได้เหล็กก็ใช้เหล็ก อยากจะได้ใช้มีเนียมก็ ก็แล้วแต่เลยเผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยนอกจากมีเนียมแล้วยังมีตัวไหนทำเราก็พอดีมีของเข้ามาปุ๊บเราก็มาทำเพื่อแบ่งปันความรู้สำหรับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับฝาครอบปลายเกียร์สี่นะครับใครที่อยากจะใช้เหล็กก็ได้ใช้มีเนียมก็ได้อีกเหมือนกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมใครเห็นว่าดูคลิปผมแล้วมีความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูการเลือกซื้ออะไรอย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผม